กับสวัสดีปะลุงสวัสดีเบอร์สุขุสุคนชื่อหมองชื่อบอน พ่อพ่อก็ส่งไม้ตายเลยปะลุง
กับสบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุขคนสบายดี
มานี่
เอฟ ซี ทุกท่านที่เคารพรักแพง
ทุกคนทงหมากูในจะเขี่ยวหมา
พอในประเทศหรือว่าต่างประเทศอันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของแม่ต้าเซนเก่าเซนเคยพี่น้องจ๋า แม่ต้าเขาคั่วอีกแล้วพี่น้อง สิมกหน่อไม้พี่น้องทำเมนูมกหน่อไม้ หาก็ขึ้นมาแต่หวานกะพี่น้องเอ้ย ขึ้นมาฮอดแล้วก็อาบน้ำแล้วก็เข้าครัวเลย
เอาลูกชิ้นน้องๆประเดกแม่มันจะ
ก็สิได้จักมกเลยเนี่ยพี่น้อง เอ๊ะมันในแดดรีร้อนเนี่ย อากาศก็น้องนี่ น้องนี่คือมาก่อน
บักนิดยังบ่ได้ขึ้นมา นี่ว่าบักแรงก็จังเอากว่ามันเด็กเลยว่ะ
อืม นัว ใส่ทีเดียวพอเลยจ้ะ แดงใส่เบิดแล้วบ่
ใช่ละ
ฮ้อนฮ้อน ถ้าอาบน้ำขึ้นมาเหืออีกเลยเหือออกเลย
ยังบ่ได้
แซ่บเลยเนาะ นี่คือหมากหล่อ เตรียมใส่สีมกแล้ว
เฮาก็สิทำการเกี่ยมหมกปะลุงเลย
นี่คือใบเลี้ยงพี่เนาะใบเลี้ยง ถ้ามกใส่ใบเลี้ยงเนี่ยมันสิหอมพี่เนาะหอมกว่าใบตองกล้วย
ลืมบอกมันแซ่บแล้วบ่
จักสิได้จักมกพี่เนาะถ้าเบิ่งถ้าส้มน้ำกันพี่เนาะ เดือดน้ำกันเลย จักสิได้จักมก เตรียมสิมกแล้ว มาได้มกละละเถื่อแล้วมากกับแกง ต้ม ก่อนกับซุป อันนี้มกบัน อะไรกินพี่น้องหลายหน่อไม้กับโพดโพ
ซีมแล้วบอกพอดีบอก เกลือก็บ่ได้ใส่หลาย
หืม ลายกว่าตองเนาะ
ลูกก็ท้องหมาใครก็บ่ไปเนาะ โชคอยู่ตลาดบ่ โชคก็แม่อยู่ตลาดบ่
หมกหนึ่ง หมกที่สอง ใส่หมักล้อไปพี่น้องแต่ว่าหมักล้อกับบุคอยเพชรไปได้ดอก สองมกพี่น้อง ก็ก็แค่ตัวทุกข้อ
ยังยายที่นอน นอนอยู่นี่แล้วบ่ได้ไปไหน
โอ้ย
หากะตั้ม
สามมก มกแล้วเลยพี่น้อง โอ้ มกแล้วแล้วได้สิบมกพี่น้องเอ้ย อย่าลืมมากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อมกหน่อไม้มกหน่อไม้ อันนี้ต้มหน่อไม้อันนี้ เมนูต้มหน่อไม้อันนี้ต้มหน่อนางขาว อันนี้มกทั้งมกทั้งต้มพี่น้อง อย่าลืมมากินนำกันนะจ้า ตาเบิ่งนำกันต้นกินอีกพี่น้องจ้า เอากินเลยพี่น้องมาเด้อมาเด้อมกหน่อไม้เฮาแล้วแล
สบายดี้ป่ะลุง
ว
เลยปลุง
กินข้าวนำกันอีกแล้วคือเก่า
กินข้าวกันเด้อป่ะลุงเด้อ
มกหน่อไม้อีกเมนู
มาเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่กินข้าวเด้อ
หัวแม่กินนายต้มหน่อไม้คือเก่า
ข้าวตาแล้วก็เออ หมอพันธุ์นำเด้อ
อ้าวเข้ามาอ้อย อ้อยเขาทางนั้นบ่เลื่อนมาครับ
อัดหลงจัก
อ้อยเลื่อนมา
ได้รับเตียงตัวนี้
อ้อยสินางตักพอเลย
สบายดีพี่น้องเอ้ยมันเด้อมาเด้อ กินข้าว
มาเด้อมาเด้อมกหน่อไม้
ข้าก็ขึ้นมาแต่หน้าป่ะลุงเอ้ย
แซ่บบ่แซ่บ จักแซ่บบ่แซ่บ
กูเสียตัวนี้แล้วกู
<laughs> ขาดบ่ได้เลยเนาะนี่
แจ่ว แซ่บแจ่ว ไว้บันไดแจ่ว
โอ้ยขนาดขนาดปิ้งยัง กินกับแจ่ว
จะหวานก็มีหนึ่งเถอะบ่
เอามา
จะสมหวาน
หลายแจ่ว
ให้น้องคิดให้น้องอ้อยแท้
อันนี้แจ่วที่พ่อตำ
เดี๋ยว
นอนตำอันนี้แม่ต
สามแจ่วเบิ่ง
ำจนลืม
มาว่า
สี่แจ่วอยู่เพิ่ง
กินต้มหน่อไม้บัดนี้กินกับแจ่วหวานมันบ่เข้าสูตรเลย
หลายแจ่วผม
มันบ่เข้าสูตรได้ กินกับต้มหน่อไม้นี่แจ่วหวานมันบ่เข้าสูตร
ขอดูจ้ะ
ไม่เกี่ยวก็จะ
มันกินได้หรือมั้ง
บ้าคน
อืมจะได้ไป ขึ้นนี่เอาไหนเป็นยังเอาปลากันก่อนนะมึงโอ้ย ลงไปว่าภัยเต็มที่
แฟนเอามาไหมอ่ะ
เอาอยู่น้ำมันตัวใสตัวใส
อ๋อจะจะไปเล่นอย่างหน้ารุมเท่าหลายหมอ
น้อยหยาลาย
หนาอะไร
ไปดึงวัวไปขึ้นนอนวัว
เอารถมาไปก่อนกินรถ
แม่คนหัว
บัดดำจะมันดำเนี่ย
มันเหนื่อยยังก็แห้งหนา
โป้งแล้วแมวเนี่ย
พวกเราไปเกือบไปไม่หมอใครจะขึ้นได้กันทัน นี่แหละ
ไม่เจ็บไม่หรอ
นี่สิเป็นเนี่ย นี่แต่ว่าอีมิวเมา
ไปห้องชื่อ
มันดีกว่าเมาแล้วอ่ะ มันกลัว
กินไรกินไรกับเมาสุก
ข้าวปุ้น พ่อใหญ่ว่าน้องเตะน่ะ
มันจังบ่ยากชื่อบ่ยากกินเบียร์กินเหล้า
ชื่อใส่
เมาแล้วก็เต้น
พ่อใหญ่เราแพ้ เราเมาไข่หอยน่ะ อ่ะมันได้ก็งาม
บาดบุญเลย บ่ต้องเงินซื้อเบียร์ซื้อหอยสลีมากิน
อยากกินหมูปิ้งปลา
มากินไข่มันอ่ะ
สั้นละการ
ถ้าบ่กินเลย
มันบ่งมันอยู่ไป
ฮอดอีกข้าวเมา
มาเลยไหม ไปแนมหาขวดยางว่าสิ
คนงามอย่างช้ำหอกก็ยังได้นะ
ระวังมันเตะดุดลบเด้อ
ปิ้งปลากูเร็ว
ย่องเอาเงินน้องอ้อยน้องอ้อนพี่น้อง
เสียใจบ่มีเงิน
สบายดีปะโลงสบายดีหลังกล่อง
ย่องอย่างดีบ่มีเงินหาย มันจก
จกทงเป่า
จกมาเป็นแหลบเป็นแหลบอยู่บ่เบิ่งนะเนี่ย
มีแต่ใบตอง
ดึงแหลบแล้ว
น้ำมื้อเนี่ย
ดึงใบตองเนี่ยนะ
มาเนี่ยไปเลย
ไม่ต้องเอาไปดึงแล้วค่ะตายบ่ อยู่ได้ไหมเนี่ย
บ่ได้เซ็ต ว่า
เรื่องไปเอา
อย่างเฮาเลยเมื่อคืนอย่างเวียนไปเวียนมาแต่ในไหเดียวมันได้
งอนเลยเขา
มันกับบ้างมันอยากให้เก็บ
เอาเตะไปมันก็ขึ้น
เก็บก็บ่กล้า มีแต่ตัวดำๆใหญ่ๆนี่
อันนั้นน่ะคือโปะ โปะมาไว้
ขึ้นมาสิไปพุ่น
ตาลงมาบ้านอีกบ่
ตัวแม่มี เพชรนโพนเนี่ยสิป้ายดอกนะ
ยังบ่แล้ว
หน่อยแม่มีก็เด้งเด้งเด้งไปเลย ไปเฮ็ดดอกเดียวแม่ ตัวกูขับตัวกูแน่มอง
เออ นี่บัดอ่านต้องว่าอยากได้บ่เฮ็ดดินตะแกรง เนี่ยแค่เดินฮะเลาะเก็บเอาเลาะเหรอ
แล้วมาหอดขั้นท้ายว่ะ
ไปเก็บได้ใส่ก็เฮ็ดเพื่องน่ะ
เฮ็ดปวกออกได้ว่ะสัน เอาบ่เสือมาแลกมาสู่หัวโลดว่าสัน ไปปกไว้สามดอกว่าสัน
<laughs>
สามดอก
จุ่มในบ้านปกไว้หอยบ้านเลยว่าซั่น ปกให้มันจุ่มบ่วะบ่แล้วว่าปกให้หมูมันออกมา
ไปเอาในใส่ก็เฮ็ดเพื่องเห็นในคลิปไปตัง
แม่ก็มีว่ะเฮ็ดเพื่องตกนั่นแหละ
เออ
แต่ก็มีว่ะก็บ่เชื่อแล้วว่าซั่นคั่นน่ะปกเฮ็ดปวกบ้านไว้ให้หมูมันออกนำ จนจะมา ไอ้กระจ่าคือแล้วต้องแล่นน้ำรังสิริสิริ แล่นน้ำรังสิไปเบิ่งว่ากระต่ายเฮ็ดปวกหรือบ่ไปแม่กระตาเป่ากระตาติ๊บเขา
เรียกว่ากระต่ายเฮ็ดบ่
เด็ดเจ็ดคุยแล้วจ้ะ
โตกะบ่แม่นน่ะเรียกตา
รู้จัก สอน
อ๋อ
รู้จักรู้ว่าเขาเห็ดเจ็ดทางยังบ่ละอับ
โอ้สองตายางเบิดเป็นสอบเลยเนาะ
ที่ทำ นะเออ เอาแม่กินง่ายเนี่ยได้อ่อยเนี่ยนะเอาแต่กดเอาเอาแต่อันหัวมัน
กดหายบ่
เอาบ่ได้
ห้องเช่าเนี่ยเพาะแต่หัวมันกินไปเนี้ย
ต้องว่าบ่อยากเชื่อปานใดแหละต้องว่า ก็ว่าเฮ็ดดินสิไปดอกไปบ่เห็นดอกเดียวโอ้ยงอนเอาเลยแหละว่า
เอาไอ้โป๊ะ พวกเขาเลิกได้กินเหล้าแล้วก็เว้าหลาย
โอ้ยว่าซะอย่างมา ไม่แข้งกกนี่มีได้แต่เก่า
แต่ก็
มาคอยคอยบ่กินกว่าน่ะมันบ่แซ่บ
มันบ้า
แต่มันบ่มีแต่มีเพื่อ
ตัวบ่ ตัวคนไปหาบ่
อืม วิ่งอยากจักมันเป็นไงมันอยากที่มันเหม็นคิ้วๆ
นั่นก็คือเขาไปอีก
ตัว
ต่อยเขาแล้วน่ะตกต่อยกับกูกับโคกบ่นะมันมีแต่งาไม้กู
เล่นเรื่องแข้งมันขาวเนี่ย สองต่อยมันได้อยู่นาโนนครับ
ถ้าหลาบแล้วไม่แข้งขาหักเห็ดข้อให้เป็นแปลวเลย
เฮ้ยอันนั้นน่ะ จะ
แล้วต่อยว่านเนี่ยเป็นยังไง ได้เยอะยกสวย
ใส่ทุ่งย่างเหรอ จัดทุ่งย่างฟูเห็ดหัวเห็ดเสือเห็ดชง
สวย ดูแล้วหน้า
หัวเอาไปนั่งกับผมไปเขาไม่ได้
หน้า
ส่วนมันนะ
อืม
ใส่วอร์มเข้าไปบ่
มันมันก็
ก็ว่าแล้ววอร์มก็เอาบ่อยู่นั่นเนาะน้ำมัน
ของยากกระตุ้น
อืม
เหนียวมัน
ทุกอย่างเอาไปอยู่
<laughs>
สุดจะเจ้าใส่กันโควิด
สอด
กระชังอย่างงุ้มหัวแล้วก็จ้องกระชังมันเป็นซ่า
นี่
ยังว่าหยอกมันเพิ่นบ่งามมาเลย โอ้ว่ามันใส่ผู้ยังเลยคืองามแท้ ว่าของผู้เจ้ามันพางามบ่อยากใส่ผู้มันก็งามเลย
เออ
อ่าตัวนี้จ้ะ
อืม มันยาโปะ มันเจ้าอยากได้ให้ปวงแล้วมาสู่ก็ได้สินางไหวได้บอกมันก็มี มันก็มีหลาบแล้ว
เฮ็ดปวกนี่สิออกยามนี้บ่
เดินโต๊ะ
ขนาดขนาดเฮ็ดดิน ว่าเฮ็ดดินสิไปดอกไปเห็นดอกเดียว
เอาจนไปเนี่ยมันหมดลงแล้ว
เอาละ พี่น้องย่างแต่คนงาม
อิ่มนะ
อิ่มเลย พากันอิ่มกันหมดแล้วพี่น้องบาตากเสร็จขอลาจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะจ้าคลิปหน้าพอกันใหม่พี่น้อง
ให้จังร้อนนะขึ้นมานะแม่
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดเข้ามาหาดูหาชมหลายๆนะเด้อพี่น้องเอ้ย
ไอ้ขีดเอาลงมาให้งุ้มหอยนะ
พอได้ค่าบัตรเติมเงินพอได้ใช้ในครอบครัวพี่น้องคลิปหน้าพอกันใหม่พี่น้องสบายดี
บัวเพี้ยวแล้ว